สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้เดินทางมาสืบสานตำนานหลวงปู่สวงกับเก้าเฮง เป็นการสืบสานตำนานหลวงปู่สวงแบบแท้ คนที่เคยติดตามหลวงปู่สวงแบบแท้จริง บุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันดับหนึ่งที่ติดตามหลวงปู่สวง แบบที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีเต็ม บุคคลคนนี้ไม่เคยออกสื่อใดๆเลย วันนี้เราโชคดีได้พบกับบุคคลในตำนานหลวงปู่สวงท่านนี้ และท่านยังกรุณาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟัง ขอเชิญรับฟังเรื่องราวหลวงปู่สวงจากผู้ที่ติดตามแบบใกล้ชิดผู้นี้ เนื้อหาในคลิปบางช่วงบางตอนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะฮะ เราได้มาพบบุคคลในตำนานที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงที่ทุกคนรู้จักได้ดี นั่นคือกำนันชัย ในอดีตในตำนานที่ผู้ที่เคยขับรถพาหลวงปู่สวงเดินทางไปไหนต่อไหนหลายปีนะฮะจนกระทั่งวันถึงวันที่หลวงปู่ท่านละสังขารไป แล้วต่อจากนั้นบุคคลผู้นี้ก็เหมือนห่างหายไปในตำนานเรื่องราวหลวงปู่สวง บุคคลนี้ก็ได้เหมือนกับว่าไม่มีเคยใครเคยได้ข่าวคราวของท่านอีกเลย ณ วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาพบกับลูกศิษย์หลวงปู่สวงในตำนานคนนี้นะฮะสวัสดีครับพี่สมชัยครับกำนันชัยนะฮะวันนี้นี่ที่บ้านท่านที่มีกระท่อมหลวงปู่อยู่นะฮะวันนี้
ไม่ถูกกัน แกก็เลยบอกโอ้ย
อ๋ออาจารย์คำเพชรนี่ไปคู่กับอาจารย์สาโรจน์สองคน
ละโรดใช่ไปคู่กัน
คู่ไปไปคู่กันตลอด
ครับไปคู่
ไม่ใช่ไปคนเดียว
เอออาจารย์คำเพชรก็ไปด้วย
ที่ผ่านมาผมเคยผมรู้แค่ข้อมูลว่าอาจารย์สาโรจน์ไปตามหลวงปู่ไปคนเดียว เวลาวันศุกร์ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ต๊อกต๊อกต๊อกไปคนเดียว
เออ
แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับพี่ชัยร่วมกับหลายๆคน
เออก็ใช่
เออ
ก็นั่นแหละคนเรามันไม่มีใครดอกหลวงปู่ไม่อยู่แล้วไม่มีใครโอ้ไม่มีใครบอกตัวเองเร็วหรอก
เออ
ก็มีมีผมมีผมคนเดียวที่ผมบอกผมอยู่กับหลวงปู่มาสี่ห้าปีหกปีเนี่ยไม่เคยไปไหนหลวงปู่ไม่เคยเงินซื้อรถกับหลวงปู่ให้แล้วผมไม่เคยเอาเงินหลวงปู่แม้แต่บาทเดียวเลย
เออ
ไม่เคยจับเงินจับทอง
ขั้นไหนครับรถที่ซื้อหลวงปู่ซื้อให้
มอบให้วัดแล้ว
วัดไหนฮะ
วัดอยู่ ไอ้ปลาหนองลม
อ๋อวัดป่าหนองลม
ตรงไหนวัดป่านังลม
ครับรถเนี่ยรถจอดอยู่นั่นแหละ
ไหนวัดป่านังลมตรงไหน
สระแก้วสระแก้ววัฒนานครเนี่ย
อ๋อ อ๋อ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 
นั่นแหละรถจอดอยู่นั่นแหละอาจารย์
อ๋อ รถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนฮะ
อาจารย์เขาเลย นิสสันไง
นิสสันรุ่นไหนนิสสัน
สีบอลบ่
ทีดียี่ห้าบอกเรื่องอะไร
สีบลอนด์นะ ฮะ
รถรถนิสสันยี่ห้อรุ่นไหน นิสสันรุ่นแรกหรือว่า รุ่นสอง
ไม่รุ่นเขา รุ่นตาเหลี่ยมอะนะ
ตาตาเหลี่ยม ไอไอโปรอะไรนะก่อนที่จะเป็นนิสสันฟรอนเทียไอไอ
ฟอนเทียก่อนที่จะก่อนก่อนฟอนเทียติดกันเลย
ไอที่ อ่าอ่ามันจะเป็นทีดียี่ห้าก่อน
เออ นั่น
ใช่ทีดีทีดียี่ห้ามั้ง
ครับ นั่นแหละซื้อมาจากสระบุรี
อ่าทะเบียนอะไรฮะจำได้ไหม
ทะเบียนตอนนั้น ตอนผมผมซื้อมามันทะเบียน หก เก้าหกเจ็ดห้า
อ่า
ที่ ทุกหลวงปู่วิ่งไปนู่นไปนี่
อ่าอ่า
แล้ววันนี้มาย้ายมาศรีสะเกษ
อ่า
ย้ายมาศรีสะเกษทะเบียนมัน หนึ่ง สองหนึ่งสามหนึ่งมัน
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อ่า
เนี่ยผมบอกผม หลวงปู่วันนั้น ก่อนที่ผมจะ ยืมรถคนอื่นดาบเสียง ตชดไปใช้ คนหลวงปู่ก็เลยหลวงปู่ รถเขาจะ ผมจะเอารถไปคืนเขา หลวงปู่เลยบอกเออมึงไปซื้อรถใหม่เลยโอ้ไปรถไปซื้อรถเลย
ท่านพูดเป็นภาษาเขม
เงินไม่มีสักบาทจะให้ผมไปเลย
ท่านท่านพูดเป็นภาษาเขมร
เออ พูดเป็นภาษาเขมรกับผมตลอด
อ่าอ่า
เงินไม่มีสักบาทได้ให้ผมไปยังไงก็บอกว่าปู่ก็โยนปลากระป๋องมีคนสีเกตมาถวาย
อ่า
ถวายปลากระป๋องไป แพ็คหนึ่งอ่ะ
ครับนี่คือภาพที่ตอนกำนันชัยได้ถวายรถ ที่หลวงปู่สวงท่านได้ให้หวยไปแลกรถคันนี้มานะฮะ
อ่า
แต่จับเอาสองกระป๋องโยนลงน้ำเลย
อ่า
ลงลงตรงไอ้กระท่อมต้นแต้น่ะกระท่อมใหญ่
ก็ต้นต้นแต่กระท่อมที่ไหน
โยนปุ๊บ บ้านจะบกไง
อ๋อ บ้านจบก
เออต้นแต้
อ๋อกระท่อมสูงทุกวันนี้เขาเรียกกระท่อมสูง
เออ
อ่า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 ครับ
ต้นแต้โยนลงลงน้ำเลยสองกระป๋อง
ครับ
ผมเลยไปจับขึ้นมา
ครับนี่คือกระท่อมต้นแต้ที่กำนันชัยกล่าวถึงนะครับก็คือกระท่อมสูงในปัจจุบันนะครับ ครับนี่เป็นภาพเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ครับแล้วก็นี่คือสภาพกระท่อมสูงเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ในปัจจุบันกระท่อมสูงเขาได้ทำเป็นแท่นปูนข้างหน้านะครับ นี่ครับคือกระท่อมสูงในปัจจุบันข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศผู้คนไปหาหลวงปู่สวงเมื่อสมัยตอนท่านมีชีวิตอยู่ครับอันนี้คือส่วนน้อยนะครับปกติจะมากกว่านี้นะฮะแต่ไม่มีภาพ ให้ทุกท่านได้ชม
เลยคนเต็มอยู่แถวนั้นผมจับขึ้นมามันขึ้นเดินไปหาปู่เลย
อ่า อ่า
ปู่ ไอ้สองกระป๋องเลย สองแปดในล่างนะ ปู่บอกเออเออสกิดผมบอกเออไป
อ๋อสองกระป๋องคือสองแปด
ไป เออสองแปดปลากระป๋องปลากระแปดสองแปด
อ่าสองแปดล่าง เอาพ่อเรือลงน้ำสองแปดล่าง
ไม่ไม่สองแปดล่างอย่างเดียว
อ๋อ
โดนลงน้ำผมก็เลยปู่อย่างนั้นปู่ไม่ต้องไปไหนนะนอนอยู่นี่แหละรออยู่นี่แหละ
เออ
เพราะว่าวันที่สิบสี่แล้ว
เออ
วันที่สิบห้าวันที่สิบหกผมจะเอารถมารับปู่ ปู่
พศอะไรฮะ
ฮะ
พศไหน
พอตอนนั้นมันรู้รู้ว่ามันจะเป็น
แล้วพี่หนูไม่อยู่มันนั้น
ฮะ
พี่หนูไม่อยู่
พี่หนูไม่อยู่พี่หนูไม่ไม่ไม่เคยมา
อ๋อตอนนั้น
หลังจากผมรับแต่พี่หนูไม่เคยมาดอกจะมานานๆเวลาผมไปปักธงชัยแกก็มา
อ๋อช่วงนั้นพี่หนูมามามาแล้วใช่ไหมรู้มารู้จักหลวงปู่แล้วใช่ไหม
ครับรู้จักหลวงปู่แล้ว
อ่า
พอ ไอ้สองแปดปั๊บผมขึ้นรถสจดานิ่ง
อ่า
สนามชัยเขต
อ่า
สจไปเลยสจดานิ่งไปส่งผมเลย ส่งกรุงเทพลาดพร้าว
อ่า
ร้านเจ๊แต๋ว ลาดพร้าวส่งลาดพร้าวเสร็จ ผมบอกสจดานิ่งกลับเขียนเลขให้สจดานิ่ง ได้แล้วเลขไม่ต้องบอกเจ๊แต๋วหลวงปู่ให้เอาเลขมาแลกรถเจ๊แต๋วว่าไง เจ๊แต๋วโทรหาพี่ชายเสียสุระมาเลย
เออ
เสียสุระมาว่าเออ เอาเลขมาแลกรถ
อ่า
รถผมดูไว้ที่สระบุรีคันหนึ่ง
อ่า
วันนี้ เสียสุระมาเออเดี๋ยววันอย่างนั้นไม่ใช้ไม่ต้องกลับ รอ รอเอารถกลับเลยวันที่สิบหก ออกรถหวยออกเสร็จเอารถกลับไปเลย พอวันที่สิบหกออกมา สองแปดล่างเลยผมนอนอยู่ห้องแอร์เราเราทุบ ประตู
ครับนี่คือเลขล่างสองแปดที่ออกวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
กระจกจนเอ้ยทุบประตูห้องจนว่าผม
เกือบแตกเกือบพัง
ฮะ
ทุบประตูแทบพังเลย
ผมตกใจไงผมตกใจว่าโอ้ยเขาจะฆ่ากูทิ้งแล้วมาบอกแค่นี้เป็นล้าน
เออ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรเราก็ไม่รู้ตอนนั้น
ไม่รู้ ยืนฟังโอ้ยกราบหลวงปู่หลวงปู่
ไอเราก็ไม่รู้ว่าเราเราให้เลขเขาเราก็ไม่มีเงินซื้อใช่ไหมล่ะ
เออไม่มีเงินซื้อ
เออ
พอดีเขาบอกออกแล้วดีเจ๊แต๋วพี่พี่สาวพี่สุระ บอก นี่เขาเอาไปให้
ให้เมื่อไหร่
โอ้ยพวกรถเขาเอามาให้เรื่อยพวกเขามากราบมาไหว้
เออเหรอผมสนใจที่เบอร์โทร ไอ้เบอร์ไทยโทร
ตอนนี้ พอดี เลขออกเสร็จพรุ่งนี้เช้าวันที่สิบเจ็ดครับ
<laughs> อ่า
ขึ้นรถมาสระบุรีเลย ซื้อรถให้เลยคันไหนหลวงปู่เลือกไว้คันนี้เหมือนกัน
อืม
เอาติดเครื่องติดอะไรติดโลบาติด
อ๋อทำไมทำไมว่าหลวงปู่เลือกไว้
ก็ไปเลือกกับผมก่อนไง
อ๋อไปไปดูไว้ก่อนแล้ว
เออไปกรุงเทพกลับมา
แวะ
แวะแวะดูรถตลาดรถยนต์
ดู ที่ไหน
ที่สระบุรี
เหรอ
แวะดูเสร็จหลวงปู่ว่าเอาชอบคันไหนปู่ชอบคันนี้
อ่า
ทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียนเก้าหกเจ็ดห้า
ก็หกเจ็ดห้า
เก้าหก เก้าหกเจ็ด
เออ
อ๋อ
ห้า
ก็เลย ก็เลย เคลียร์ธุระจ่าย
อันนี้เป็นรถมือสอง
รถมือสอง
แล้วก็พอมาอยู่ซีสีเกตเปลี่ยนทะเบียนเป็น
สองหนึ่งสามหนึ่ง
สองหนึ่งสามหนึ่ง
ครับ
อ่า และรถปัจจุบันมอบวัดให้วัด
ให้วัดป่าหนองลม
วัด
ครับปัจจุบันรถนิสสันทะเบียน สองหนึ่งสามหนึ่ง ได้ตั้งอยู่ที่วัดหนองหล่มจังหวัดสระแก้วครับนี่คือรถในตำนานที่หลวงปู่สวงให้เลขสองแปดเลขล่างแล้วก็ไปแลกรถคันนี้มานะครับ นี่ปัจจุบันก็ตั้งโชว์อยู่แบบนี้ที่วัดหนองหล่ม
ป่าน้องลม
ครับ
อ่า
ผม ไม่ ของหลวงปู่ ไม่รู้จะเอาไปทำไม
ครับ
เขาให้ก็เยอะแล้วเนี่ยหลวงปู่มีแต่หลวงปู่ให้มันเยอะ
ครับ
อ่า
แยะไปหมด
ให้อะไรบ้างครับ
โอ้ย ลูกชายรถเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวก็ตั้งสองคัน
โอ้
รถเกี่ยวข้าวล้านกว่าล้านกว่าสองคันเนี่ยเกี่ยวอยู่คอนบุรีเดี๋ยวนี้
ครับ โอ้
เหรอ
แล้วก็เออก็นี่ดูอ่ะเนี่ยกระท่อมหลังนี้
ครับ
อ่า
แล้วก็ บ้านกำลังสร้างใหม่หลังนู้นอีกคนกรุงเทพมาช่วยสร้าง
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับท่านจะได้ฟังได้พบเรื่องราวที่เล่าโดยคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่สวงแบบแท้จริงที่ ไม่มีใครปฏิเสธได้ และท่านจะเล่าแบบตรงๆอาจจะมีผลกระทบกระเทือนบุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องขออภัยอย่าลืมอย่าพลาดชมนะครับมีอีกหลายตอนที่กำนันชัยเล่า